อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
เวรูนี่เชื่อแมนยูยังอยู่ในเส้นทางคว้า สาม แชมป์ เวรูนี่ตำนานกองหน้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังเชื่อว่าแม้ปีศาจแดงจะมีผลงานสะดุดแต่ก็ยังมีโอกาสคว้า สาม แชมป์และมั่นใจว่าจะจบผลงานในลีกด้วยท็อปโฟร์แน่นอน จากนั้นค่อยเสริมทัพผู้เล่น สองสาม คนเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งในช่วงซัมเมอร์ นอกจากนี้ลิเวอร์พูลก็มีลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนส์ลีกด้วยเช่นกัน โดยนิวคาสเซิลน่าจะเป็นทีมที่สะดุดและพลาดลุ้นในช่วงท้ายฤดูกาล นอกจากแชมป์คาราบาวคัพที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ไปแล้ว อีกสองรายการก็คือ เอฟ เอ คัพและยูโรปาลีก จับตาแมนยูหวังแซงทางโค้งคว้าเฟลิกซ์ตัดหน้าเชลซี อนาคตของจอเฟลิกซ์กองหน้าทีมชาติโปรตุเกสยังไม่แน่ชัดว่าจะออกหน้าไหนระหว่างอยู่ต่อกับเชลซีกลับสู่ต้นสังกัดแม่ หรือโผล่ไปทางเลือกที่คาดไม่ถึงอย่างการย้ายซบแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้า เชลซียอมจ่ายค่าเช่า เก้า ล้านปอนด์ให้เฟลิกซ์มาวาดลวดลายในสแตมฟอร์ดบริดจ์ตลอดครึ่งหลังของซีซั่นนี้ และแข้งวัย ยี่สิบสาม ก็ทำผลงานได้ไม่เลวซัดสองประตูจากการเล่น สิบ นัด ยังเป็นที่เชื่อกันอีกว่าเชลซีจะทุ่มเงินซื้อขาดเฟลิกซ์เมื่อตลาดซัมเมอร์เปิดทำการ ภายหลังนักเตะเข้ามาเป็นคีย์แมนเกมรุกของเชลซีในยุคแกรมพอตเตอร์ โดยได้ออกสตาร์ตตัวจริงตลอดถ้าไม่เจ็บหรือติดโทษแบน อย่างไรก็ตาม มุนโดเดบอเดโวสื่อสเปนรายงานว่าแมนยูไนเต็ดพร้อมจะกระโจนเข้าแย่งลายเซ็นของเฟลิกซ์แข่งกับเชลซีเช่นกัน และผีแดงยังเชื่ออีกว่าตัวเองมีภาษีดีกว่าทางทีมตาสิงห์ด้วย จากการที่มีโอกาสได้ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในซีซั่นหน้า และสถานการณ์ทางการเงินก็ดูจะคล่องตัวกว่าเชลซีด้วย การที่เชลซีลงทุนไปกว่า ห้าร้อย ล้านปอนด์ในตลาด สอง ครั้งหลังสุด ทำให้มีกระแสข่าวว่าพวกเขาต้องพยายามเทขายนักเตะที่มีอยู่ในทีมออกไป เพื่อทำเงินเข้าสโมสรให้ได้ถึง สองร้อย ล้านปอนด์ เพื่อที่จะผ่านกฎ Financial Fair Play เท่ากับการจ้องจะลงทุนหลายสิบล้านเพื่อซื้อขาดเฟลิกซ์อาจไม่ง่ายอย่างที่คิด สำหรับเฟลิกซ์ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับปีศาจแดงมาพักใหญ่แล้ว ตั้งแต่ตอนที่เล่นให้กับเบนฟิก้าด้วยซ้ำ ก่อนจะย้ายไปแอตเลติโกมาดริดด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยสิบสาม ล้านปอนด์เมื่อปี สองพันสิบเก้า เอริก เทนฮากผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยอมรับนิวคาสเซิลเป็นทีมที่ดีกว่าในเกมที่เปิดบ้านเอาชนะปีศาจแดง สองศูนย์ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา แมนยูไนเต็ดไร้ชัยชนะเป็นนัดที่สามติดต่อกันในลีกและยิงไม่ได้เลย หลังจากออกไปโดนนิวคาสเซิลบุกขย่มก่อนยิงชนะไป สองศูนย์ โดยที่ทัพสาลิกาดงเล่นได้ดีกว่าอย่างชัดเจน หาโอกาสลุ้นประตูได้มากถึง ยี่สิบสอง ครั้ง ขณะที่แมนยูได้ยิงเพียง หก ครั้งและเข้ากรอบครั้งเดียว ผมเกลียดที่จะบอกว่าพวกเขาทำได้ดีกว่าในวันนี้ โดยเฉพาะในเรื่องของความมุ่งมั่น ความตั้งใจ passion และความกระหาย พวกเขาต้องการเอาชนะมากกว่าและก็ทำได้ เรามีโอกาสของเรา แต่คุณจำเป็นจะต้องเดินหน้าเอาประตูด้วยความมุ่งมั่น อย่างที่พวกเขาทำให้เห็น เรายังทำได้ไม่ดีพอ เราปล่อยให้พวกเขามีโอกาสมากมาย คุณจำเป็นต้องกระหายและทุ่มเททุกอย่างในทุกๆเกม เกมรุกของเราดีไม่พอในเกมนัดนี้ ผมไม่ต้องการโฟกัสกับใครเป็นพิเศษ มันเป็นฟอร์มการเล่นของทั้งทีม ความปราชัยในเกมนี้ทำให้แมนยูเสียอันดับสามให้กับนิวคาสเซิลที่มี ห้าสิบ คะแนนเท่ากัน แต่ลูกได้เสียดีกว่า โรม่าพร้อมทุ่มค่าเหนื่อยเซ็นดาวิด ดิเคอาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเสริมทัพแบบไร้ค่าตัว โรม่าสโมสรดังแห่งศึกกัลโช่เซเรียอาอิตาลีตกเป็นข่าวกำลังพิจารณาที่จะเซ็นสัญญากับดาวิด ดิเคอาในด่านชาวสเปนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในศึกพรีเมียร์ลีกมาร่วมทัพแบบไร้ค่าตัว เดเคอากำลังจะหมดสัญญากับแมนยูไนเต็ดหลังจบฤดูกาลนี้ และยังไม่มีท่าทีจะขยายสัญญาฉบับใหม่ออกไปแต่อย่างใด ซึ่งทำให้โชเซ่ มูรินโญ่ กุนซือของโรม่าจับตาดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ปัจจุบันโรม่ามีลุย ปาลาซิโอ นายทวารมากประสบการณ์ชาวโปรตุเกสยึดตำแหน่งมือหนึ่ง แต่ด้วยวัยที่มากถึง สามสิบห้า ทำให้มูรินโญ่ต้องการคว้า ดี เค อาร์ ที่มีอายุน้อยกว่า สี่ ปี และสามารถใช้งานได้นานเข้ามาทดแทน ขณะเดียวกัน ดี เค อาร์ เคยทำงานร่วมกับมูรินโญ่มานานถึง สอง ปี โดยลงเฝ้าเสาไปถึง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด นัด ช่วยกันพาพลพรรคปีศาจแดงคว้าแชมป์ลีกคัพและยูโรปาลีกอย่างละหนึ่งสมัยอีกด้วย สำหรับมือกาวเลือดกระทิงดุรับค่าเหนื่อยจากแมนยูไนเต็ด สามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์ ซึ่งรายงานข่าวระบุว่าโรม่าก็ยินดีจะจ่ายค่าเหนื่อยในจำนวนเดียวกัน แกรี่ เนวิล อดีตปราการหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะขอพูดว่าอาร์เซนอลเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ หากสามารถบุกชนะลิเวอร์พูลได้ในเกมวันอาทิตย์ที่จะถึง ปืนใหญ่ยังรักษาระยะห่าง แปด คะแนนจากแมนซิตี้ได้ จากการเปิดบ้านชนะลีดยูไนเต็ดหลังทีมของเป๊ปเอาชนะลิเวอร์พูลก่อนหน้านี้ แต่ทีมยังแข่งมากกว่าอยู่หนึ่งนัด ถึงกระนั้นแกรี่ เนวิลยังคงมองว่าโอกาสแชมป์ในตอนนี้ยัง ห้าสิบ ห้าสิบ ซึ่งเจ้าตัวจะขอพูดว่าทีมของมิเกล อาร์เตต้าจะได้แชมป์อย่างเต็มปากเต็มคำ ก็ต่อเมื่อบุกชนะที่แอนฟิลด์ในเกมสุดสัปดาห์นี้ มันยัง ห้าสิบห้าสิบ อยู่ ใจของผมเชื่อมั่นว่าแมนซิตี้จะได้แชมป์เมื่อประมาณ หกถึงแปด สัปดาห์ก่อน ผมคิดว่าในตอนนี้อาร์เซนอลคงทำคะแนนตกหล่นมากกว่า และพวกเขาจะไม่อยู่ในจุดที่ควรอยู่ แต่ตอนนี้ผมคิดว่ายัง ห้าสิบห้าสิบ ผมจะไม่ทุ่มเททุกอย่างลงไปในเกมกับลิเวอร์พูล แต่ผู้จัดการทีมเราเคยพูดว่า ถ้าคุณชนะที่แอนฟิลด์ในช่วงเวลานี้ของปี คุณจะได้แชมป์ลีก บ่อยครั้งมันพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าเป็นแบบนั้น ถ้าอาร์เซนอลไปที่แอนฟิลด์และคว้าชัยชนะ ผมจะบอกว่าแชมป์จะตกเป็นของพวกเขาอย่างแน่นอน ความมั่นใจจากสิ่งนั้นจะเหลือเชื่ออย่างมาก แอนฟิลด์คือสังเวียนแข้งที่น่าหวาดกลัว แกรี่เนวิลอดีตปากหลังแมนยูไนเต็ดชี้วอลเวคฮอตยังไม่ดีพอกับการเล่นเป็นหัวหอกตัวเป้าให้กับแมนยู แข้งวัย สามสิบ โดนวิจารณ์เรื่องจำนวนประตูกับปีศาจแดง โดยทำได้แค่สองลูกเท่านั้น นับตั้งแต่มาเล่นให้กับสโมสรในช่วงตลาดหน้าหนาว แม้เอริกเทนฮากจะยืนยันว่าการเล่นของเวกฮอร์สมีส่วนสำคัญก็ตาม ในเกมที่เซนต์เจมส์พาร์ค กองหน้าทีมชาติเนเธอร์แลนด์ทำได้แย่จริงๆ และถูกเปลี่ยนตัวออกจากสนามหลังผ่านไปหนึ่งชั่วโมง โดยมีอองโตนี่มาซิยาวลงสนามแทน ซึ่งแกรี่กล่าวว่า เขาทำหน้าที่ของตัวเอง มันเป็นปัญหาใหญ่ เขาไม่สมควรถูกวิจารณ์ ผมคิดว่าเขาทำดีที่สุดแล้ว การทำงานอย่างหนัก เพียงแต่ว่าเขาขาดคุณภาพที่เป็นผู้เล่นในตำแหน่งนั้น ที่ควรจะมีที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เห็นได้ชัดว่าเขาเข้ามาเติมเต็มเมื่อมาซิยาบาดเจ็บ โรนัลโดย้ายออกไป คาวานี่ย้ายออกไป แมนยูไนเต็ดไม่มีกองหน้าตัวเป้า อันที่จริงแล้วกับการเล่นฟุตบอลให้ดี คุณจะต้องมีกองหน้าที่ดี ซึ่งมันก็เป็นกฎ สอบตก สาม คน สูงสุด หนึ่ง ราย ตัดเกรดแข้งแมนยู เกมบุกพ่ายนิวคาสเซิล เดคีอา เจ็ดจุดห้า คะแนน เซฟลูกโหม่งของอีซัก และตามซ้ำลูกยิงของวิลล็อก จากนั้นก็ปัดลูกโขกของโจลินตันไปชนคาน ส่วน สอง ประตูที่เสีย ยากเกินจะเซฟได้ เดโก้ดาโล ห้า คะแนน มีจังหวะเติมขึ้นมายิงและผ่านบอลขาดขาดเกินเกิน ส่วนการดวลกับแม็กซิแมงเอาอยู่บ้างไม่อยู่บ้าง และเฟวาราน หก คะแนน เล่นได้ดี สอง ประตูที่เสียไม่ได้มาจากความผิดพลาดของเขา ลิซันโดมาเตเนส หกจุดห้า คะแนน ช่วยบล็อก ช่วยสกัดลูกยิงของนิวคาสเซิลได้อย่างยอดเยี่ยม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงครึ่งแรก ลุคชอ ห้า คะแนน ภาพรวมไม่ถึงขั้นกับสอบตก แต่ก็ต้องยอมรับว่าจังหวะเสียประตูแรกเขาหลุดตำแหน่ง ดันตัวเองขึ้นสูงจนเปิดพื้นที่ด้านหลัง มาเซลซาบิเซอร์ ห้าจุดห้า คะแนน แสดงเห็นถึงความมุ่งมั่นทุ่มเท แต่จังหวะสุดท้ายยังขาดขาดเกินเกิน สกอตต์แม็กโทมิเน่ สี่ คะแนน ความเก่งจากทีมชาติหายไปหมดแล้ว นัดนี้ลืมหน้าที่ตัวเอง ดันขึ้นสูงจนเกินเหตุ ทำให้ตรงกลางดูโล่ง คู่แข่งบุกมาได้ตลอด อันโตนี่ หก คะแนน มีความเร็วมีเทคนิค เรียกฟาวล์จากคู่แข่งได้ แต่จังหวะยิงขาดพลังไปหน่อย บรูโน่ แฟร์นันด์ ห้าจุด ห้า นัดนี้ดูดีเหนื่อย มีจังหวะเปิดบอลสวยๆอยู่บ้าง แต่ก็จ่ายเสียเหมือนกัน พยายามเรียกจุดโทษแต่ไม่สำเร็จ มาคารัสฟอร์ด สี่ คะแนน มีส่วนร่วมกับเกมน้อยมาก แทบไม่มีอะไรให้ต้องพูดถึง ขึ้นโหม่งช้าในจังหวะเสียประตูที่สอง